กะเหว่าที่บางเพลง ของคึกฤทธิ์ ปราโมช เมื่อกลับมาอยู่กันสองคนที่บ้าน อาจารย์สมศักดิ์ก็ถามอาจารย์ยุพาขึ้นว่า หมู่นี้ลูกของเราเป็นยังไงบ้างล่ะคุณ ดูอารมณ์ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ แล้วกับคุณล่ะเขาเป็นยังไง รักแม่สนิทสนมกับแม่มากขึ้นหรือเปล่า ความจริงเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีอยู่เสมอนะคะ เชื่อแต่ว่าแต่ก่อนเขาไม่พูดไม่จา แต่ตอนมาถึงเดี๋ยวนี้เขารู้สึกว่าจะพูดอะไรมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเราจะสังเกตดูแล้วรู้สึกว่าเขาภูมิใจนิดๆนะที่ชาวบ้านบางเพลงกราบไหว้นับถือพวกเขาแล้วจึงกลับไปตั้งศาลเจ้าให้กับพวกเขาที่โรงเรียนนะ แล้วแม่เด็กเล่ารู้สึกภูมิใจบ้างไหมที่ลูกของตัวมีคนกราบไหว้นับถือ สำหรับยายุพาที่แกท้องขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ออกลูกมาเป็นผู้ชายแกก็ย่อมจะเห่อลูกแกเป็นธรรมดาละ ว่าลูกแกเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าเป็นนายมีคนกราบไหว้เชื่อฟังไปทุกอย่าง แต่สำหรับอาจารย์ยุพาซึ่งได้เอ็มมาก่อนคุณซะอีกมีจิตใจไปในทางวิเคราะห์มากกว่าอย่างอื่นน่ะ แล้วอาจารย์ยุพาท่านวิเคราะห์ได้ว่ายังไงอ่ะ อาจารย์สมศักดิ์ถามยิ้มยิ้ม ค่ะอาจารย์ยุพาท่านวิเคราะห์ได้ว่าต่อไปเนี้ยคนพวกนี้เขาจะครองโลกด้วยความกลัวของชาวโลกเป็นมูลฐานประกอบด้วยความเชื่อถือและความนับถือในอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่เขาสามารถจะทำคุณความดีทำประโยชน์ให้ได้ เอาเป็นว่าทั้งกลัวทั้งนับถือก็แล้วกัน กลัวในอำนาจมืดอันน่าสะพรึงกลัวของเขาแล้วก็นับถือเพราะความดีต่างๆที่เขาทำให้บวกกับความเป็นธรรมซึ่งดูมันก็จะมีอยู่มากเลย แปลว่าถ้าหากว่าคนพวกนี้เขาสามารถครองโลกได้จริงคนอย่างเราเราจะอยู่ต่อไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีทางแล้วค่ะ ฉันรู้ละว่าคนพวกนี้เขาไม่มีปัญญาของเขาเองโดยเฉพาะตัว แต่เขามีปัญญาซึ่งมาจากแหล่งใหญ่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งคอยบอกให้เขาทำแต่สิ่งที่ปัญญานั้นต้องการ คนอย่างเราเราเนี่ยมีปัญญาอยู่กับตัวของเราเองถึงคราวเข้าเขาก็คงไม่ยอมให้อยู่ได้ต้องหาทางกำจัดซะด้วยทางใดทางหนึ่ง ยิ่งคิดไปก็ยิ่งสนุกนะอาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์กล่าวขึ้นด้วยเสียงที่ออกจะวังเวงอยู่ เหตุการณ์ต่อไปที่บางเพลงนั้นก็เป็นจริงเหมือนกับที่ผู้ใหญ่บุญเทียมได้พูดไว้ ใครมีทุกข์มีร้อนอันใดก็ไปเขียนหนังสือทิ้งไว้ที่หน้าม้าหมู่ที่บูชาที่โรงเรียน บางคนก็จุดธูปเทียนและวางดอกไม้คล้ายกับว่าเป็นการบอกกล่าวแก่เจ้า บางคนก็เพียงแต่วางหนังสือไม่ทำอะไรอื่น ครั้นแล้วสิ่งที่ต้องการนั้นก็จะสำเร็จสมประสงค์โดยมีข้อแม้ว่า คนที่เป็นเศรษฐีมีกำลังช่วยตัวเองได้แล้วจะขออะไรไม่ได้เลยต้องช่วยตัวเองต่อไป แต่คนที่มีกำลังน้อยทั้งกำลังกายและกำลังเงินนั้น จะได้รับความช่วยเหลือสมความประสงค์ เช่นคนที่มีที่ดินแต่ไม่มีเงินจะจ้างแทรกเตอร์มาไถ หรือคนที่ข้าวกำลังออกรวงเต็มนาแต่หาเงินไม่ทันที่จะมาจ้างคนเขาเกี่ยว นาของคนพวกนี้ก็จะมีคนมาไถให้ในตอนกลางคืน หรือข้าวที่กำลังสุกจะมีคนมาเกี่ยวให้แล้ววางเป็นฟ่อนไว้ให้เรียบร้อยเมื่อตอนกลางคืน และพอรุ่งขึ้นอีกคืนหนึ่ง ข้าวนั้นก็จะถูกนวดให้กลายเป็นข้าวเปลือกกองไว้อย่างเรียบร้อยสำหรับเจ้าของจะขายหรือจะเอาไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่ เฮ้ยกูชักจะเป็นคนว่างงานซะแล้วสิ สารวัตรสุทัศน์ปรารภขึ้นแก่ตัวเองวันหนึ่ง เพราะคดีลักขโมยซึ่งเป็นอาชญากรรมส่วนใหญ่ของบางเพลงนั้นเดี๋ยวนี้หายไปเกือบหมด คดีฆ่าฟันหรือคดีทำร้ายร่างกายนั้นไม่มีมาตั้งแต่สารวัตรมาอยู่ที่บางเพลง ถือว่าเป็นธรรมเนียมบ้านธรรมเนียมเมืองที่เขาจะไม่ทำร้ายกัน แต่คดีลักเล็กลักน้อยเช่นลักหม้อข้าวหม้อแกงหรือเสื้อผ้าที่ตากไว้ตลอดไปจนรถจักรยานที่เจ้าของเผลอและวัวควายที่เลี้ยงไว้กลางทุ่งมักจะมีหายเสมอ และเมื่อมีคนมาแจ้งความก็เป็นหน้าที่สารวัตรจะต้องออกสืบสวนและสอบสวนต่อไป บางทีก็ได้ของกลางมาคืนให้แก่เจ้าของบางทีก็ไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปหมด คนที่ของหายก็จะไม่มาแจ้งความที่สารวัตรแต่เขาจะไปที่โรงเรียนและไปเขียนบอกไว้ว่าอะไรของเขาหายบ้าง พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งของที่หายนั้นก็จะมาวางอยู่ที่บ้านเขา แม้เรื่องวัวควายที่หายก็จะมีคนเอามาผูกล่ามไว้กับเสาเรือนในตอนกลางคืน งานการของสารวัตรก็ดูจะเบาบางลงไปมากตำรวจที่โรงพักก็มักจะจับกลุ่มกันเล่นหมากรุกหรือหมากฮอสที่ใต้ถุนโรงพัก ถึงเวลาที่จะต้องเดินไปเดินตรวจตามบ้านก็ออกไปอย่างเสียไม่ได้เพราะรู้ว่าตรวจไปก็เท่านั้น
เจ้าประคุณทุกวันนี้บ้านเมืองเรามันเหมือนกับเมืองพระศรีอานนะเจ้าคะหลวงพ่อ
ยายแก่คนหนึ่งพนมมือท่วมหัวเมื่อพูดกับหลวงพ่อเมื่อพระฉันเสร็จที่ศาลาวัดในวันพระวันหนึ่ง ทำไมยายจึงว่าอย่างนั้น หลวงพ่อถาม
ก็เพราะอะไรต่อมีอะไรมันดีไปหมดนะสิเจ้าคะ ใครนึกอยากได้อะไรก็ได้จะทำไร่ไถนามันก็สะดวกไปหมด ข้าวของก็ไม่หายอีกต่อไปแล้ว นอนกลางคืนก็ไม่ต้องลงกลอนหลวงพ่อรู้หรือเปล่า
รู้นะรู้ละ หลวงพ่อตอบ แต่ความสุขความสบายมันได้มาจากหลายอย่าง ตอนนี้เราได้ความสุขสบายความสะดวกเรียบร้อยต่างๆมาเพราะอะไรเราก็ยังไม่รู้ เอาล่ะเรารู้เป็นเราๆอ่ะคนพวกนั้นเขาช่วยทำให้เราแล้วเราก็กราบไหว้เขาเอาของไปให้เขากินเป็นอามิตร เขาก็ทำความดีให้แก่เรามาเรื่อยๆ แต่เขาทำความดีทั้งปวงนี้ให้เกิดได้โดยอิทธิฤทธิ์อย่างไรเราไม่รู้ ถ้าเป็นสมัยพระศรีอานแล้วเรารู้ได้แน่ชัดว่าความสุขความเจริญที่เกิดขึ้นความอุดมสมบูรณ์และความสมปรารถนาต่างๆในสมัยนั้นน่ะมีขึ้นได้เพราะทุกคนปฏิบัติธรรมที่พระศรีอานท่านสอนไม่ใช่มีคนอื่นมาทำให้ ว่าแล้วหลวงพ่อก็ลงจากศาลาและเดินกลับกุฏิ พอขึ้นไปบนกุฏิก็เลยเห็นสารวัตรสุทัศน์นั่งพระเพียบเรียบร้อยคอยอยู่ที่นั่น สารวัตรลงกราบหลวงพ่อหลวงพ่อก็ถามว่า วันนี้ท่านสารวัตรนึกยังไงมานั่งอยู่ที่วัดนี่แต่ก่อนก็เห็นมีงานการยุ่งไม่ค่อยจะมาวัด นั่นแหละครับแต่ก่อนผมมีงานยุ่งแต่เดี๋ยวนี้งานการอะไรมันก็ไม่มีผมก็เลยหันหน้าเข้าวัดอยากจะมาสนทนาธรรมะกับหลวงพ่อหาความรู้ในทางนี้ไว้ให้มากๆจะได้เป็นบุญกุศลติดตัวไป หลวงพ่อลงนั่งเรียบร้อยเรียกให้เณรเอาน้ำชามาให้สารวัตรกินแล้วถามต่อไปว่า จะเริ่มที่ตรงไหนดีล่ะท่านสารวัตร ผมอยากจะมาถามหลวงพ่อว่า คนที่ไม่มีงานการจะทำอย่างผมเนี่ยแต่ว่ามีเงินเดือนกินเนี่ยเขาควรจะทำยังไงกับจิตใจของตนเองบ้างครับ ก็เห็นจะต้องทำจิตใจของตนให้เป็นสมาธิไม่ให้ฟุ้งซ่าน หลวงพ่อตอบเรียบๆโอ้โห สารวัตรร้องคนอย่างผมจะไม่นั่งสมาธิได้ยังไงครับแล้วจะให้ไปเรียนสมาธิกับใครที่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย หรือว่าหลวงพ่อจะสอนให้ผม ท่านสารวัตรสวดมนต์เป็นหรือเปล่า เมื่อสารวัตรรับว่าสวดมนต์เป็นเพราะเคยสวดมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนหลวงพ่อก็ถามต่อไปว่า ยังสวดนะโมได้อยู่หรือเปล่า สารวัตรหัวเราะแล้วก็ตอบว่าก็เห็นยังจะพอพุ้ยไปได้หรอครับอะไรที่หนักไปกว่านั้นก็เห็นจะไม่ไหวละคงจะลืมซะบ้างละ เอาแค่นั้นก็พอท่านสารวัตร เวลาท่านสารวัตรมีจิตใจเบื่อหน่ายหรือฟุ้งซ่านคิดมากอะไรขึ้นมาแล้วล่ะก็ ขอให้นั่งเฉยๆอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็สวดนะโมในใจ3จบ ถ้าจิตใจมันยังไม่สงบก็สวดอีก3จบ ว่ามันไปเรื่อยๆไป ไม่กี่จบหรอกจิตใจมันก็สงบเอง นั่นละที่ท่านเรียกว่าสมาธิ ไม่ต้องนั่งยุบหนอพองหนออะไรอย่างนั้นเลยเหรอครับ จะเอาอย่างนั้นก็ได้เจริญพร แต่มันจะไม่มากเรื่องไปหน่อยเหรอสำหรับคนอย่างเรา เรามีความรู้แค่สวดนะโมได้3จบก็เอามันแค่นั้นจะเป็นยังไงกัน ไม่เชื่อก็ลองดูเดี๋ยวนี้สิ สารวัตรหันหน้าไปทางม้าหมู่ที่ตั้งพระพุทธรูปบนกุฏิหลวงพ่อก้มลงกราบ3หนแล้วก็ยกมือขึ้นพนมสวดนะโมด้วยเสียงธรรมดา3จบ แล้วก็นิ่งอยู่พักหนึ่งและจึงพูดขึ้นว่า จริงครับหลวงพ่อ หลวงพ่อสอนผมถูกละ ระหว่างที่ผมสวดนะโมและนั่งนิ่งๆต่อไปอีกพักหนึ่งจิตใจผมหมดกังวลหมดเรื่องยุ่งยากที่มันจะมากวนใจแล้วก็สงบได้จริงๆอย่างนี้เลย เนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าสมาธิ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก หลวงพ่อตอบ แต่ก็เป็นวิธีที่ทำใจให้สงบได้อีกอย่างหนึ่ง หรือจะเรียกว่าสมาธิขั้นต่ำก็คงจะได้กระมัง ทำอย่างนี้แล้วถ้าสารวัตรต้องการจะคิดอะไรต่อไปก็คิดต่อไปจากนี่ คนบางคนที่อาตมารู้จักแกบอกว่าแกนับถือศาสนาพุทธเพียงแค่นี้คือสวดนะโม3จบแล้วก็แล้วกัน นึกจะสวดเมื่อไรก็สวด อาตมาสังเกตดูแกก็เป็นคนอยู่ในศีลในธรรมดีหาที่ติแกก็ไม่ได้เลยออกจะต้องยอมรับว่าแกปฏิบัติถูกของแกอยู่แล้ว หลวงพ่อครับ เรื่องที่เกิดในบางเพลงทุกวันเนี่ยหลวงพ่อว่ายังไงฮะ ท่านสารวัตร หลวงพ่อว่าเขาเอาหมูไปให้กินกันเองน่ะมันดีกว่าหมูหายจนหมดเล้าไม่ใช่เหรอ ก็ถูกแล้วครับ แต่มันจะไม่นอกศาสนาไปหน่อยเหรอฮะ ท่านสารวัตรฟังอาตมาให้ดีๆ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยเก่าแก่มีอายุมาถึง 2,500 กว่าปี ถ้าจะเปรียบไปก็ประดุจจะต้นไม้ใหญ่มีกิ่งก้านร่มเงามาก จึงเป็นที่อาศัยของบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้มากไม่ว่าจะเป็นนกต่างชนิดหรือกระรอกกระแตแล้วก็สัตว์อื่นๆทั้งหมดเนี่ย ถึงจะผิดแผกแตกต่างกันยังไงก็ยังอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่คือศาสนาพุทธต้นนั้นแหละ จะไปรังเกียจเขาได้ยังไง ก็เด็กพวกนี้มันถึงกับบอกหลวงพ่อว่ามันไม่เชื่อในอริยสัจนะมันไม่นับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วหลวงพ่อก็ยังปล่อยให้มันอยู่ตามสบายอย่างนั้นน่ะเหรอครับ ก็อย่างนั้น หลวงพ่อว่า มันจะเชื่อจะถือยังไงของมัน มันก็ยังเป็นสัตว์มีชีวิต ซึ่งเราทุกคนจำเป็นจะต้องให้ความเมตตา ส่วนเรื่องมันจะเชื่อจะถืออะไรของมันหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูกันต่อไป ทุกขอริยสัจของพระพุทธเจ้าเป็นข้อเท็จจริง ถึงใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องประสบเข้ากับตนเอง เด็กพวกนี้มันจะมาจากเดือนจากดาวที่ไหนอาตมาไม่ทราบ แต่ตราบใดที่มันยังอยู่ในโลกนี้ มันจะต้องพบความจริงเข้าวันหนึ่ง แล้วถึงวันนั้นมันก็จะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร หรือถ้าหากว่ามีกรรมเกิดมาแล้วจะต้องไม่แลเห็นสัจธรรมไปตลอดชีวิตก็เป็นเรื่องของมันอาตมาไม่รู้จะทำยังไงได้ เป็นหลวงพ่อนี่สบายจัง หลวงพ่อหัวเราะแล้วบอกว่า มันอยู่ที่ใจหรอกท่านสารวัตร เป็นอย่างสารวัตรถ้าทำใจซะให้ถูกก็คงจะสบายได้อย่างอาตมาเหมือนกัน กาเหว่าที่บางเพลง ของคึกฤทธิ์ปราโมช ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นที่รู้กันทั้งบางเพลงว่าคนที่มาเกิดพร้อมกัน214คนนั้นเขามีฤทธิ์มีอำนาจเหนือคนในบางเพลงทั่วไป เขาจะบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว หากเกิดภัยพิบัติขึ้นมากับบางเพลงเขาก็ป้องกันได้หรือแก้ไขมิให้เกิดขึ้นได้ ใครมีทุกข์มีร้อนถ้าหากว่าเป็นทุกข์ที่แท้จริงเขาก็ช่วยให้ได้ คนทั้งบางเพลงก็พากันเกรงกลัวว่าเขาจะไม่ทำดีให้หรือเขาอาจทำให้เกิดภัยพิบัติจะพบคนพวกนี้ที่ไหนแม้จะสวนทางกันกลางถนนก็จะหยุดก้มตัวไหว้ หรือบางคนก็ถึงกับลงนั่งไหว้ โรงโถงที่โรงเรียนโรงหนึ่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับทำการบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้และเครื่องสังเวยอันเป็นอาหารต่างๆแม้คนบางคนที่เคร่งในศาสนาพุทธและรู้สึกรังเกียจในเครื่องสังเวยที่เป็นปลาเป็นๆหรือหมูดิบๆที่เพิ่งฆ่ามาก็ทำอะไรไม่ได้ จะห้ามปรามใครไม่ให้ทำเช่นนั้นไม่ได้ และในที่สุดแม้แต่แสดงความรังเกียจออกมาให้ปรากฏก็เกรงภัยอันตรายไม่กล้าทำคนพวกที่เกิดขึ้นพร้อมกัน214คนและมีฝ่ายที่ลูกตาขวาเหมือนกันทั้ง214คนและกระพริบตาโดยยกขอบตาล่างขึ้นมาปิดขอบตาบนนั้น เริ่มต้นด้วยการทำให้คนในบางเพลงนี้กลัวซะก่อน กลัวจนหัวหดขวัญหนีดีฝ่อไม่กล้าจะทำอะไรต่อพวกเขา และต่อมาอีกขั้นหนึ่งก็ทำความดีต่างๆหรือแสดงอำนาจในทางความดีให้เห็นจนกระทั่งคนทั้งบางเพลงพากันนับถือเขา เกรงและบูชาเขา พร้อมที่จะเสียสละอะไรหลายอย่างให้เขาหรือถ้าเขาบอกให้ทำอะไรก็คงจะทำ ก็นี่แหละคือวิธีที่จะครองโลกได้อย่างแท้จริง อาจารย์ยุพาพูดขึ้นวันหนึ่งขณะที่นั่งกินกาแฟอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์และอาจารย์สิริ ฉันเคยถามยุวศักดิ์เขาว่าใครที่เป็นคนต้นคิดในการเนี้ย เขาตอบฉันว่าเขาคิดได้เองพร้อมกันทั้ง214คน คล้ายกับว่ามีเสียงใครสั่งมาแต่ไกล ฉันว่าไอ้ที่คิดว่าคิดได้เองพร้อมกันทั้ง214คน ก็อย่างนั้นแหละ แต่ที่ว่าเหมือนกับมีใครสั่งมาแต่ไกลเนี่ยสิฉันไม่ชอบเลยพูดขึ้นมาแล้วยังขนลุกเลยดูสิเอา เมื่อเวลาผ่านไปคนบางเพลงก็เริ่มจะมีความรู้สึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ ปัญหานั้นก็คือมีคนจำนวน214คนซึ่งเกิดขึ้นในบางเพลงนั่นเอง แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็แสดงลักษณะและอาการต่างๆให้เห็นว่าเป็นคนที่แตกต่างไปกับชาวบางเพลงนั้นอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในทางใดๆทั้งสิ้น คนพวกนั้นเป็นคนที่มีอำนาจน่ากลัว คนบางเพลงเชื่อว่าสามารถจะก่อภัยพิบัติให้แก่บางเพลงได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีอำนาจในทางที่จะก่อประโยชน์หรือจะป้องกันภัยพิบัติให้แก่บางเพลงได้อย่างที่ได้เห็นประจักษ์มาแล้ว คนบางเพลงเป็นผู้กตัญญูในผู้มีคุณ เมื่อเห็นคนเหล่านี้ทำคุณประโยชน์ให้แก่บางเพลง คนบางเพลงก็พร้อมที่จะสนองคุณนั้นด้วยความเกรงใจและด้วยอามิสต่างๆกัน เช่นของกินที่คนพวกนี้ชอบอันได้แก่ปลาเป็นๆและเนื้อสัตว์ดิบๆแต่ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกในบางเพลงนั่นเองว่าเหมือนกับมีอะไรลอยมาเหนือบางเพลงและปกคลุมบางเพลงไปทั่ว บางเพลงไม่ใช่ชุมชนที่เป็นอิสระพร้อมที่จะรับแดดรับฝนหรือเผชิญโชคชะตาของตนได้อย่างอิสระอีกต่อไป แต่มีสิ่งนี้หรือความรู้สึกนี้มาครอบคลุมอยู่ ทำให้ต้องนึกถึงทำให้ต้องเกรงใจจะทำสิ่งใดก็ต้องคิดซะก่อนหรือดูซะก่อนว่าจะถูกใจเขาหรือไม่ ความรู้สึกเช่นนี้เองที่ทำให้เกิดความอึดอัดใจไปทั่วกัน ทั้งคนที่ไม่ไว้ใจคน214คนนั้นและคนที่เชื่อถือหรือนับถือว่าคน214คนนั้นเป็นคนที่จะนำประโยชน์มาให้ได้มากกว่า คนที่บางเพลงนั้นเองเริ่มจะจับกลุ่มกันเป็นหลายกลุ่มหลายพวก ต่างกลุ่มต่างพวกก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้ พยายามที่จะคิดหาวิธีที่จะทำอย่างไรให้กับบางเพลงกลับเป็นอิสระอย่างที่เคยเป็นมาอีกทีหนึ่ง ที่ทำให้คนบางเพลงนั้นกลับเป็นไทยแก่ตน ไม่มีเจ้าเหนือหัวมาคอยคุมอยู่อย่างที่กำลังเป็นอยู่ขณะนี้ ทางที่จะออกจากปัญหานั้นดูเหมือนจะมีอยู่หลายทางเหลือเกิน แต่เมื่อคิดกันไปแล้วก็เป็นทางที่ไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ทำให้ปัญหาต้องคงค้างอยู่อย่างนั้น ทำให้มีกลุ่มคนที่เห็นว่าควรจะปล่อยเลยตามเลยก็มาก ทางที่หนึ่งคือทางที่รุนแรง เป็นทางที่สารวัตรสุทัศน์เคยคิดอยู่ ได้แก่การใช้อาวุธเข้าปราบคนทั้ง214คนนั้น หากคนไหนสู้ก็ปราบให้ถึงล้มตายไปเลย หากคนไหนยอมแพ้ก็เลี้ยงดูเอาไว้อย่างคนธรรมดา มิให้มีอำนาจวาสนาแต่อย่างก่อน แต่ความเห็นเช่นนี้พวกพ้องของสารวัตรเองคัดค้านว่าการใช้อาวุธเข้าปราบนั้นจะต้องคิดซะก่อนว่าปราบใคร คน 214 คนนี้ ถ้าจะดูตามหลักฐานก็เป็นคนที่เกิดในบางเพลงนี้เองไม่ใช่หรือ หากใช่ตามนี้แล้ว การที่หยิบอาวุธขึ้นฆ่าคนบางเพลงด้วยกันนั้น จะมีใครที่ไหนในเมืองไทยนี้เข้าใจคนที่ทำอย่างนั้นได้ หากใครใช้อาวุธกับคน 214 คนนั้น ผู้ที่ใช้อาวุธเองนั่นแหละ ที่จะต้องตกเป็นอาชญากรชนิดที่ไม่มีใครอภัยให้ เพราะจะเป็นคนที่ฆ่าคนผู้ไม่มีผิดจำนวนมาก หรือหากจะมีผิดก็ยังพิสูจน์ความผิดนั้นไม่ได้ นอกจากนั้นก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่บางเพลง ซึ่งจะอ้างตนเป็นพยานให้เห็นว่า คนที่ถูกทำร้าย 214 คนนั้น เป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่บางเพลงได้อย่างจริงจัง ความเห็นเพียงแค่นี้ก็พอที่จะทำให้ความคิดที่จะใช้อาวุธรุนแรงกับคน 214 คนนั้นสะดุดหยุดลงไปอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ยังมีความเห็นอีกอันหนึ่งท้วงขึ้นว่า ถ้าหากมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้ว เช่นการใช้อาวุธ ถ้าเผื่อคน 214 คนนั้นไม่กลัวอาวุธ หรืออาวุธทำอะไรเขาไม่ได้เลย แล้วจะทำอย่างไรกัน คนที่คิดจะกำจัดพวก 214 คนนั้นด้วยวิธีอื่นๆยังมีอีกมาก แต่ก็ไปจนอยู่ที่ปัญหาที่ว่าคน 214 คนนี้ไม่เหมือนคนธรรมดา มีความรู้พิเศษ มีอิทธิฤทธิพิเศษ ถ้าหากว่าใช้วิธีการต่างๆที่จะกำจัดเขาให้หมดไป เขาอาจรู้ทันและแก้วิธีการต่างๆนั้นมิให้สำเร็จลงได้ และเขาก็จะอยู่ต่อไปอย่างเป็นศัตรูกับผู้ที่คิดจะกำจัดเขา ความคิดที่ว่าไม่ควรจะทำให้คน 214 คนนี้กลายเป็นศัตรูนั้นค่อนข้างจะแรงอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีหาทางกำจัดคน 214 คนนี้ต่างๆ ก็เป็นอันพับไป ไม่มีใครเอามาคิดต่อให้เป็นเรื่องจริงจังขึ้น คนบางคนในบางเพลงเช่นครูจ้อยก็มีแต่จะกลัวทางเดียวเท่านั้น นึกถึงคนพวกนี้ขึ้นมาทีไรเป็นเกิดความกลัวเข้าจับจิตใจจนแทบจะทำอะไรต่อไปไม่ได้ คนบางคนก็คิดแต่จะหาประโยชน์จากคนพวกนี้พยายามเอาอกเอาใจด้วยความหวังว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาก็ดีหรือมีสิ่งใดที่ตนต้องการในทางที่จะเป็นลาภแก่ตนก็ดีคนพวกนี้ก็จะช่วยตนได้ก่อนคนอื่น ศึกษาธิการอำเภอซึ่งบางครั้งก็มีนายอำเภอและปลัดกิ่งรวมอยู่ด้วยพร้อมกับอาจารย์สิริอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ยุพาและครูจ้อยมักจะพบปะกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านบุญเทียมเสมอเพื่อปรึกษาหารือกันหรือรายงานข่าวให้กันฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทุกครั้งที่พบกันแล้วก็มักจะจากกันไปด้วยความไม่มีอะไรคืบหน้าจากการที่พบปะนั้น อาจารย์สิริต้องการจะศึกษาคนพวกนี้ให้มากขึ้นในทางชีววิทยาแต่ก็ไม่ปรากฏว่าคนพวกนี้แตกต่างไปจากมนุษย์ธรรมดาแต่อย่างใด อำนาจพิเศษต่างๆที่เขามีอยู่ในตัวเขาเป็นอำนาจที่จะต้องร่วมมือกันทำ หากทำคนเดียวก็คงไม่สำเร็จ ส่วนในทางกายนั้นไม่มีความแตกต่างกับมนุษย์ธรรมดาที่ตรงไหนเลยนอกจากจะกระพริบตาไม่เหมือนกัน อาจารย์ยุพานั้นได้เปรียบคนอื่นที่ว่ามีลูกเป็นคนหนึ่งใน214คนนี้จึงมีความใกล้ชิดพอที่จะไต่ถามอะไรกันได้บ้าง ซึ่งตามคำบอกเล่าของอาจารย์ยุพาเองก็ได้ความว่า ขณะนี้ลูกของอาจารย์ยุพาเปิดเผยยิ่งกว่าแต่ก่อน มีอะไรก็ชักจะพูดจากันได้หรือบอกกล่าวกันได้มากกว่าแต่ก่อน แต่ถึงอย่างไรอาจารย์ยุพาก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นจากที่ได้เคยเรียนรู้มาแล้วเกี่ยวกับคนพวกนี้ สิ่งหนึ่งที่แน่ใจกันทุกคนก็คือคนพวกนี้ถูกส่งมาเข้าท้องแม่ที่บางเพลงในคืนวันหนึ่งอันเป็นคืนเดียวกัน เมื่อคลอดออกมาแล้วก็มีลักษณะอาการอย่างเดียวกัน ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปบ้างตามมารดาส่วนจิตใจนั้นเรียกได้ว่าเป็นจิตใจอันเดียวกันจะนึกอะไรก็นึกอย่างเดียวกันจะทำอะไรก็ทำอย่างเดียวกันเหมือนกับว่าเป็นคนคนเดียวกัน ทางด้านในอำเภอนั้นพยายามปลีกตัวจากบางเพลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ศึกษาธิการอำเภอก็ได้แต่ส่ายหน้าไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ทั้งนี้รวมไปถึงปลัดกิ่งและผู้ใหญ่บ้านบุญเทียมด้วย สารวัตรสุทัศน์เข้าวัดไปคลุกอยู่บนกุฏิหลวงพ่อซึ่งเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นคนคนเดียวในบางเพลงที่มีเมตตาต่อคนที่มาเกิดพร้อมกัน214 คนนี้มาตลอด และก็คงจะเป็นเพราะความเมตตานี้เองที่ทำให้หลวงพ่อไม่มีความสงสัยหรือไม่มีนิวรณ์ใดๆเกี่ยวกับคนพวกนี้ มองเห็นว่าเป็นเด็กธรรมดาสามัญซึ่งออกจะมีความคิดนอกลู่นอกทางไปบ้าง และถึงแม้จะโตเร็วไปบ้างอะไรบ้างก็ไม่ใช่ของแปลกประหลาดอันใด คงควรแก่ความเมตตาของหลวงพ่ออยู่นั่นเอง และคน214คนนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าใจและเห็นในความเมตตาของหลวงพ่อ เพราะในขบวนคนทั้งบางเพลงแล้ว คนพวกนี้รู้สึกว่าจะเข้าหาหลวงพ่อและมีความสนิทสนมพูดจาอะไรต่างๆกับหลวงพ่อได้มากกว่าที่เขาพูดกับคนอื่น บางคืนก็ปรากฏว่ามีคนพวกนี้ขึ้นไปนั่งคุยบนกุฏิหลวงพ่อทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นจำนวนหลายสิบคน บางคืนก็มีเพียงน้อยคน ทั้งที่คนพวกนี้เขาไม่เคยแสดงความเคารพหลวงพ่ออย่างที่คนทั้งปวงเคารพกราบไหว้เลย เขาติดต่อกับหลวงพ่อเหมือนกับว่าหลวงพ่อเป็นคนเสมอกัน แต่เป็นคนที่พูดจากันได้ อย่างที่ไว้วางใจกันได้มากกว่าคนอื่นเท่านั้น สิ่งต่างๆที่คนพวกนี้ไปพูดไว้กับหลวงพ่อจะมากน้อยอย่างไรหรือเป็นอย่างไรนั้น หลวงพ่อคนเดียวเท่านั้นที่รู้ เพราะท่านไม่เคยปริปากบอกแก่ใครเลยทั้งบางเพลง